ดาราฮอลลีวูดท่านนี้แล้วเชื่อว่าหลายท่านหลายคนคงจะเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างไม่มากก็น้อยแน่นอนเขาคือโจเพลเทียเพลเทียเป็นอดีตยอดมวยไทยชั้นแนวหน้าของโลกที่หลายคนมองข้ามเขาเกิดที่ชิลีก่อนที่จะย้ายไปอยู่ที่อิตาลีและก็ย้ายไปอยู่ที่ฝรั่งเศสในปัจจุบันเพลเทียเกิดเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2503 เป็นเจ้าของแชมป์ 10 เส้นในปี 2528 เริ่มต้นด้วยการคว้าแชมป์มวยไทยฝรั่งเศสจากนั้นเขาก็คว้าแชมป์มวยไทยยุโรปอีก 3 เส้นใน 3 ปีต่อมาและคว้าแชมป์โลกมวยไทยอีก 3 เส้นใน 4 ปีต่อมารวมกับแชมป์โลก Kickboxing เป็นทั้งหมด 10 เส้นแรกเริ่มเดิมทีเขาเป็นนักกีฬา Kickboxing ก่อนที่จะหันมาพิศวาสมวยไทยเขาเคยขึ้นชกมวยไทยที่ประเทศไทย 10 กว่าครั้งและฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายศิษย์ยอดธงอันมีสามารถพยัคฆ์อรุณและก้องธรณีพยัคฆ์อรุณเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชามวยไทยให้เพลเทียเป็นยอดมวยไทยชาวต่างชาติอีกคนที่มีฝีไม้ลายมือจัดจ้านไม่แพ้รามอนเดกเกอร์เขาออกอาวุธได้อย่างหนักหน่วงรุนแรงและอาวุธที่ถนัดของเขาก็คือการต่อยหมัดและลูกเตะขาเขาผ่านมวยไทยระดับเงินแสนมาแล้วมากมายหลายคนเกียรติประวัติการชกที่สำคัญก็คือการเอาชนะรามอนเดกเกอร์และชนะน็อกเตี้ยมหาการนักชกพันอึดสมทรงเกียรติธรณีมาแล้วไฟนี้เขาจะขึ้นชกกับสมทรงเกียรติธรณีเป็นครั้งที่สองโดยเป็นการให้สมทรงชกแก้มือหลังจากที่ครั้งแรกเขาสามารถเอาชนะน็อกสมทรงมาได้แบบหลายคนกังขาว่าสมทรงชกจริงหรือไม่จริงในการชกครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2532 ที่ประเทศฝรั่งเศสท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน เอาก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านโอ้โหมวยคู่นี้นะครับเนาะเป็นการชกแก้มือของสมทรงเกียรติธรณี เอาสิแก้มือโจเพรเทียนะครับเนาะนักชกชื่อดังจากฝรั่งเศสนั่นแหละโอ้ย เอาหลายท่านหลายคนเห็นภาพแล้วก็สิว่าอ้าวคลิปเก่าตัวนี้แม่ วีเอามาลงยังอีกเพิ่นว่า เอาหลังจากที่ช่องกาดำโดนแฮกเกอร์นะครับคลิปก็หายสาบสูญไป200กว่าคลิปกันต่อไปเอา สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ทรงคุณค่ามากเอาท้าวกาดำก็ได้นำมาพากย์ใหม่นะครับเนาะนำมาพากย์ใหม่แล้วก็ทำให้ชัดกว่าเดิม เอาเพราะว่าคลิปของสมทรงคลิปนี้นะครับเนาะเอาท้าวกาดำก็ได้นำมาลงก่อนหมู่บันเถาะเอา หลังจากนั้นคลิปก็โดนก๊อป แพร่กระจายไปในหลายๆที่วันเถาะก็จำเป็นต้องเก็บมาพากย์ใหม่เพื่อจารึกไว้ เอาข้าตาเบาดูมวยฮอตใส่ลาละที่นี่เอาสมทรงนะครับนะโอ้ยไหวครู่เสร็จสับเรียบร้อยเอาการชกครั้งแรกสมทรงโดนเตะขานะครับโดนเตะขาต่อยหมัดแพ้น็อกไปแบบมีข้อกังขา เขาว่าสมทรงสิดึงไว้ดิ ดึงไว้เพื่อหาเดิมพันเยอะกว่าเดิมหรือยังไงเอาการชกครั้งแรกและครั้งที่สองนี่มีเดิมพันนะครับท่านผู้ชมโอ้ยกรรมการหัวล้านภาพเอาเตะซ้ายเข้าขาเตะขาแล้วโอ้ย ครั้งแรกโดนเตะขาต่อยหมัดแพ้น็อกครั้งนี้สมทรงมาเอาคืนมาเอาคืนว่าจังไรอีพ่ออีแม่กูเอายกแรกละ โจเพชรเทียว่ายังไงจอมเตะขาต่อยหมัดเอา ลองเบิ่งซะแล้ว การชกครั้งนี้มีเดิมพันดีครับนี่ เอาครั้งที่สองเป็นยังไงครั้งแรกแพ้น็อกแพ้น็อกแบบไม่น่าแพ้โอ้โห เอาสมทรงเตะขาแล้วว่ายังไงเพชรเทียเอาผู้ดังปึ้งแล้วถึกเตะขา ว่ายังไงผิดสังเกตติเอาจอมเตะขาโดนเตะขาซะเองเอาน้ำหยอกน้ำบงว่าจังได ว่ายังไงเอา กรรมการขึ้นหนาขึ้นแลกคุ้นเถอะ เอาเบิ่งจะนึงกันนาคือกี่กระปอมเอาว่ายังไงสมทรง เตะขาไหมคนแล้ว โอ้ยกองเสียอีพออีแม่เตะขาโอ้ยหน้าแข้งประสานกันพี่น้อง ระวังเด้อ หน้าแข้งประสานกันนี่อันตรายดิคนเตะขาหักดิ ถ้าเตะโดนหน้าแข้งจังๆเอาเตะขึ้นคือกันละวะเอาเพชรเสียต่อยหมัดต่อยหมัดโอ้โหระวังเลยครับพี่น้อง ครั้งแรกก็แพ้น็อกเพราะโดนเตะขาต่อยหมัดสมทรงอันนั้นนะ เอาแต่ว่าแพ้อีหลีคือแพ้เล่นดอก เพราะครั้งนี้เดิมพันเยอะกว่าเดิมเอาว่ายังไงเดิมพันเยอะกว่าเดิมเอาเตะหน้าแข้งแล้ว เอา ลองเบิ่งซะแล้วสมทรงเอา นักชกพันอึดนั่นแหละเอาเตะขาดังโปกโปกแล้วพี่น้องหน้าแข้งประสานกันโอ้ยดังไปฮอดเพชรบุรีพุ่นนะเอาว่ายังไงว่ายังไงต่อยหมัดขึ้นเอาสมทรงเวียงซ้ายขึ้นเย็บมันถือข้างกระไตเอาเตะขาก็ดุกซ่วงโอ้เตะหัว ต่อยหมัดเราว่ายังไงสมทรงกันมัดกันมัดกันไว้เอาจ้วงซ้ายขึ้นไม่ถูกเอาเตะเข้าหน้าท้องเตะเข้าแขนเตะไม่ถูกโอ้ยก้มหลบปิดกรรมการว้าย ว้ายอย่างนั้น มาแข้งแตกแล้วว้ายหมอขึ้นมาพ่นนะเอาว่าจังไดโอ้โหหน้าแข้งแตกอีพอไอแมนยกแรกนี่นี่ เอาว่ายังไงนายแพทย์ขึ้นมา นายแพทย์ยังคือแต่งตัวขี้กากเถอะ ว้ายมันแตกออนไลน์ปันไหนพ่นนะ ฮะว่าจะได้กรรมการ แห้งก้มแห้งเหลี่ยมแพบแพบเนาะ <laughs> บอกว่าภาคช่องไหนกับหัวลานที่ก่อนละ เอาช่องนี้เป็นช่องของหลานสาวนะครับเนาะท่านหลายหลายคนก็ถามมาว่า เอาทำไมเปิดช่องใหม่ทำไมสมาชิกเยอะ ก็เป็นช่องเก่าของหลานสาวนะครับเอาหน้าแข้งแตกเนาะพี่น้องเนาะเอาว่ายังไงชกต่อได้ พี่เลี้ยงฟังไทย ทำยังไง เอาเพียงยกแรกก็หน้าแข้งแตกซะแล้ว คือเสียคือคักเสียแน่แท้มาสมทรงว่าตั้งแต่สมทรงโอ้ย เอาแทงเขาเอาแทงเขาแล้วต่อยหมัดแทงเขาแล้วโอ้ยเข้าหน้าท้องนั่นแหละ เอาต่อยหมัดต่อยหมัดว่าจังไดฟันศอกบ่โอ้ฟันศอกไรบ่นอนเอาแทงเขาเอามวยไทยต่อมวยไทยนะครับเนาะเอาแต่ต่อยที่ฝรั่งเศสคงจะห้ามฟันศอก เอาต่อยว่าจังไดต่อยเข้าไปต่อยเข้าไป โอ้ยเอาระวังหมัดสวน ระวังหมัดสวนมันเถอะ เอาเตะขวาโอ้ยเก็บมันถือข้างกระไตเอาเตะขาพับในเอาเตะขวาไม่โดนเอายังไล่ค่อยย่อยขึ้นมาเถอะ สมทรงจ้วงมัดซ้ายนั่นแหละ เอาต้อยมัดซ้ายละสมทรงสิธรรมดาอ้าวโดนเตะขวาเข้าหน้าท้องเอาว่ายังไงวัดเทียเพชรเทียรัวมัดเอากรรมการเฮ็ดหยังกรรมการเฮ้อโอ้กรรมการมั่วไป ยังไปโซ่นาฬิกาตี ห่วย <laughs> หมดยกนะครับเนาะหมดแรกเอ้า มวยตีกันกรรมการไปโซ่นาฬิกา ว่ามันทันล่องเอาเลยโซ่นาฬิการาคา20 ล้าน เอาว่ายังไงสมทรงแทงเข่าอันแหละ เอาเตะขาโลโอ้ยเตะโดนแผลพี่น้องเอาพาเลเตอร์พันไว้เอาจ้วงมาซ้ำหัวเตะขวากระดูกซ่วงสมทรงจ้วงมัดเอา จ้วงแล้วจ้วงแล้ว แทงเขาแล้วโอ้ยดังจึกแล้วพี่น้องดังจึกโอ้ยเอาเพชรเทียวันยังไงโอ้ย ว้ายมันมาบัดนี่คือเก่งก็เก่าเพิ่นว่าเอา ลองเบิ่งเสร็จแล้วสมทรง บ่แม่นลอกกินเดิมพันเขาซื่อๆบ่สมทรงนี่เหรอ หลอกเอาเดิมพันหรือยังไงมันเถอะเอา แข้งแตกแล้ว แข้งแตกแล้วจ้วงหมัดซ้าย เอาว่าจังไดสมทรงเดินนาเข้าหาแหละเอาไปเทียเตะขาเอาจอมเตะขาต่อยหมัดนะครับเนาะเอา ลูกศิษย์สามารถพยัคฆ์อรุณนะครับเนาะโจเพชรเทียจะธรรมดาหรือ ต่อยหมัดเตะขานี่ใครจะสู้ได้มันเถอะเอา สำหรับมวยต่างชาติเนาะครับเนาะ เอาจ้วงมัดซ้ายไปที่หนึ่งสมทรงเอา เตะซ้ายเข้าดุกซ่วงแล้วโอ้ยงอแล้วอีพ่อยแม่เอากรรมการกสิโซ่ทนาฬิกาเจ้าของตี หนานี่น้อยว่ามันนาขี่กระปอม ไล่ย่อยเอาเลยเอาเตะซ้ายว่ายังไงเอาโดนมัดระวังเด้อระวังเด้อ เอาเตะเข้าดุกซ่วงเอาโดนมัดซ้ายว่าเอาเทียนึงแล้วว่าจังไหนสมทรงจ้วงมัดแล้วสมทรงโอ้โหเข้าไปข้างดังกักเลยพี่น้อง เอาต่อยลำตัวต่อยมัดเตะโอ้โหครบสูตรตำรามวยไทยต่อยซ้ายเข้าขมับหมดแล้วเอาว่ายังไงเตะขาไม่ถูกเอาสมทรงยิ้มแล้ว เอาเพชรเทียพิสังเกตแล้วเอาครั้งแรกมันคืออ่อนอุ้ยสวยพะนะว้าย เทียแรกมันคืออ่อนอุ้ยสวยพะนะเอาว่าเทียนี่แข็งละแข็งปานหินนั่นแหละ เขาสิมาหลอกเอาเงินเดิมพันเพิ่นมึงไหนบุเอาต่อยเข้าไปข้างเทียนึง เอาเพชรเทียหน้าแดงแล้วครับหน้าลาแล้วหน้าลาแล้วเอาว่ายังไงสมทรงเตะโอ้ยเขาดุกซวงดังเป๊ะเลยพี่น้องเอาเตะขาว่ายังไงไม่ถูกเตะเขาดุกซวงอีกแล้วเป็นครั้งที่สองบัดครับ สมทรงว่ายังไงว่ายังไงโอ้โหวื้อมัดไปลูกนี่ ว้ายสุดถือกับข้อรุดแล้วพี่น้องอ้าวเตะเข้าดุกซ่วงอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละ เอาผู้ใดก็ถามว่าดุกซ่วงคืออะไรกับซี่โครงนั่นแหละชายโครงนั่นแหละดุกซ่วงเอา เอาเตะดุกซ่วงคืนเอาสมทรงสมทรงไว้ยังไงเอาสมทรงจุกดิจุกหรือไงจุกหรือยังไงสมทรงไม่ได้เกรงเอาโดนเตะเมื่อกี้ไม่ได้เกรงนะครับเข้าดุกซ่วงเหมือนกันเอาว่าจังไดจุกนี่นะ หรือยังไงหรือดึงราคาเอาจ้วงมัดซ้ายไม่ถูกคนเถอะ เอาไปแล้วโอ้ ลำขั้นหัวลานกรรมการ เป็นเดินน้อยๆอ้อเหาะอยู่วันนี้ไหม เอาเตะขวาก็หน้าท้อง เอาเพชรเทีย เอาว่ายังไงสมทรง สมทรงเตะขาพับในเอาเตะเทียจ้วงมัดซ้ายมัดขวาเอามัดขวามัดซ้ายเนาะสมทรงเตะซ้ายโอ้โหเข้าข้างกระไตเต็มๆพี่น้องเอาถือข้างกระไตกรรมการ 4 5 6 7 8 เอาบักห้านขึ้นมาอย่างนี้นี่ เฮ้ยพี่เลี้ยงขึ้นมาทำไม ว้ายมึงขึ้นมาหาแม่มึงตีลงไปว้ายพันเอา โอ้พี่เลี้ยงมวยถึกนับขึ้นมาโว้ยว้ายโอ้นิสัยเสียแถวนี้ไหมเอาว่ายังไงเอากลัวเสียเดิมพันเอาเสียล้านหนึ่งคักมึงเอาสมทรงเตะซ้ายโอ้โห ว่ายังไงว่ายังไงเตะซ้ายเข้าดุกช่วงแล้วที่ธรรมดาแต่เอาถึกหนึ่งนับแล้วครับถึกหนึ่งนับแล้วเมื่อยกที่สองโอ้โหกรรมการนับยกขึ้นมาไม่บักฮานไหม ปิดสั่งแต่เอายกที่สามอย่างเร็วไวฟ้าฝั่งอาจจะเอาคืนได้ไหมโดนนับไปแล้วเอา และลืมนะครับมวยคู่นี้มีเดิมพันด้วยเนี่ย ลองดูกับคนไทยมันเถอะ เอาสมทรงว่าจังไดสมทรงเอาจ้วงมาใส่เอาแท่งเขาเอา สมทรงไม่มีอะไรสะทกสะท้านสะเทือนวันเถอะ เอาก้าวเขาหายิ้มแล้วครับสมทรงยิ้มแล้วมั่นใจวันเถอะเอา ครั้งแรกชกอีเลนบ่เอาครั้งแรกชกอีเลนนั่นแหละครั้งสองเตะขาเอาเตะขาเอาแข้งแตกเอาเตะก้านคอแล้วครับว่ายังไง โดนก้านคอเต็มๆมันแหละ เอาเตะขาโอ้ยเดียงปางงางเอา ว่ายังไงเอาคืนหมดทบต้นทบดอกนะครับเนาะ ครั้งแรกในเตะขาสมทรงแล้วก็ต่อยหมัดนะครับเนาะน็อกไปในยกที่สี่เอาชนะน็อกสมทรงในยกที่สี่ ครั้งที่สองไม่เหมือนเดิม <laughs> ลองเบิ่งเสร็จแล้ว เน่าแล้วพี่น้องเน่าแล้วหาที่ลงแล้ว สมทรงว่ายังไง ในขนาดแข้งแตกนะเอาจ้วงหมัดซ้ายไม่โดน บ่ถือคนสองเอาว่าจังไดระวังระวัง เอาเตะขา เอาเพชรเทียก็เตะขาเอาโดนเตะขาขึ้นโอ้ยดังปกเลยพี่น้องเอาเตะเขาแตะหูเทียนึง เอา จ้วงมัดแล้วจ้วงมัดแล้วว่ายังไงสมทรงหลบหลบเอาล็อกข้อแท่งเข้าแท่งเข้าเอาเตะเข้าหน้าท้องมันเด้อ ว่าจังไดไม่ได้จังหวะเอาสมทรง เอาคะแนนนำแล้วได้นับนะครับเนาะ เอา ว่าจังได เอ้ยดักมัดใส่เนาะ เอาเพชรเทียกับพ่อกล้าเขาเก็บขาแล้วครับเพชรเทีย เดินกับโพกกระเพกนั่นแหละ สีธรรมดาที่เอาโอ้ยตีเขาค้างดังเทียนึง โอ้ยดังปอกเลยว่างั้นเอาสมทรงว่าจังไหน เอา เตะบ่ขึ้นละเพชรเทีย เอาจ้วงมัดขวาจ้วงมัดขวาเอา หมัดยังมีพิษสงอยู่ไหมเอาเตะเข้าดุกซ่วงแล้วโอ้ยดังตับรถละ เอาเตะขวาบ่ถึก เอายกเด่นยกที่สามเนาะครับเนาะเอาจ้วงมัดเอาเตะขวาตามเอาจ้วงมัดเอาไม่โดนเอาว่าจังไรสมทรงสมทรงกันโอ้ยเอาพี่เลี้ยงเอาทุบพื้นเสียคักเสียแน่ เสียคักเงินล้านมึง <laughs> ฮ่าฮ่า เดิมพันเป็นล้านพุ่นนี้เอาเตะขาเตะขาโอ้ยบ่ไหวแล้วพี่น้องเอา นี่แหละใจเกินร้อยหน้าแข้งแตกยังเตะขาโอ้โห หวาดเสียวแท่น เอาเตะขาโอ้ยหมุนละงางแล้วเฮ้อ เตะขาโอ้ยโอ้ยเตะใส่แล้วว่างัน เตะเข้าหัวไหล่แล้วเอาเตะขาอีกแล้วโอ้ยบอกไว้แล้วคือฮอดพอฮอดแม่แล้วโอ้ยเราพี่น้องเอากรรมการนับนอนเย่าเอเดดแล้ว เอ้าจะนับก็นับไม่ยังไปยันเขาอยู่
5 6 7 8 9 9 เครื่อง
เอาหมดยกสิเอาหมดยกนะครับเนาะ เอาต่อไปยกที่สี่ว่ายังไง โอ้ยสมทรงฮึกเหิมแล้วสมทรงแล้วฮึกเหิมผล สลอแล้ว เอาสมทรงกับสลอเป็นที่ดิหุ่นวันนั้นน่ะเห็นป่ะโอ้ย ลมทวนหล่นละเอา กรรมการไปเสียเสียเจ้าของ <laughs> กรรมการตัดสินว่าท่านเป็นอยู่ นักมวยลมเอามือเจ้าของไปเสียเสียเจ้าของอ้าวว่าจังไดสมทรง แล่นต่ำมัดเขาได้เหรออ้าวโอ้โหหน้าแข้งประสานกันดังป๊อกอ้าวหน้าแข้งประสานกันอีกแล้วอ้าวว่าจังไดว่ายังไงสมทรงสมทรงจ้วงมัดไส้ละ เอาพี่เลี้ยงอ่ะเตะขาม่านพนะพี่เลี้ยงว่าอ้าวเตะขาโอ้ยระวังเลย หน้าแข้งแตกได้ระวังกระดูกหักได้ไปเตะขาเขา คนเตะเจ็บดิครับนี่ถ้าเขากันเป็นเนี่ยเอา ไว้ดีบ่ดีขาหักกันแล้ว ถ้าเตะผิดจังหวะมันต่อเอาว่าจังไหนจ้วงมัดแล้วจ้วงมาแล้วเอา นั่นเห็นว่าสมทรงอ่ะคะแนนนำแล้ว โอ้ได้หลายล้านวันต่อไป ได้หลายล้านว่าจังไหนว่าจังไหนสมทรงจ้วงมัด ไม่ถึกนะครับเนาะ เอาเตะซ้ายหนึ่งครั้งเอาเตะเอากรรมการซี่ยังไงกรรมการ <laughs> อ้าวแท่งเขาโอ้ยเอาดังจึกเลยพี่น้องเอาว่าจังไหนสอนมวยเอาได้หนึ่งนับเอาว่ายังไงว่ายังไงเอาฮึดสุดท้ายฮึดสุดท้ายก๊อกสุดท้ายก๊อกสุดท้ายเอา โจเพชรเทียก๊อกสุดท้ายเอาสมทรงเตะหนึ่งครั้ง เตะเบาๆเนาะครับเนาะเตะคู่เอาต่อยลำตัวว่าจังไดเพชรเทียหมดแล้วหมดสภาพโอ้ยถึกแต่ครับก่อเสียแล้วโอ้ยบ่ไหว บ่ไหวแล้วพี่น้องเอา มันทรมานเหลือเกินมันทรมานเหลือเกินโอ้ย โอ้ย เอาสมทรงว่ายังไง เอาเตะขาพนะพี่เลี้ยงไทยก็เตะขาเอา คนเตะก็เก็บเป็นฮือกันที่เท้าเอาแท่งเขา เอาหนีแล้วบ่ไหวแล้วเฮ้ย ว้ายกูเศร้าตีแล้วพะนะเอา ยอมแพ้แล้ว เอาพี่เลี้ยงไทยโดดขึ้นหันเอา 5 6 7 8 เอา นักมวยยอมแพ้แล้วกรรมการนับเสย เอา ยังไม่จับแพ้เนาะครับเนาะเอาสมทรงเตะขาโอ้โห เอาว่ายังไง เอาคนขี้ถังนะ ขี้ธรรมดาดิเอาสมทรงเริ่มเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัว มึงบักเสียขาวเยอะมุมเหมือน มันลงไป500,000พุ่นนี่เขาว่า ฮ่าฮ่า เอายันเสียเงินแล้วโอ้ยโอ้ยวางเนี่ย ไปกู้เงินดอกเขามาจังไหนพุ่นเอาจ้วงมัดหัวเสียนึงเอาเพชรเสียฮึดก๊อกสุดท้ายไพ่ใบสุดท้ายว่ายังไงขากระเจ็บอ้าวถึกเตะเข้าใจแล้วนะเข้าขาต้อยสิเอาแอละแน่แล้วเอาหมดยกเอา บ่หมดอ้าวกรรมการว่ามันหมดยก กรรมการสิไปตีน้ำเขาเขาจังได เห็นหลายเทียเลยพ่อใหญ่หนาน้อยนะเอาว่ายังไงว่ายังไงเอา กรรมการก็เป็นบ้าเพราะกรรมการ เอายกสุดท้ายยกที่หาเนาะครับเนาะว่ายังไงสมทรง เอา ระวังเด้อ คู่นี้มีเดิมพันอ้าวเตะเข้าหน้าท้องนั่นแหละอ้าวเตะเข้าหน้าท้องโอ้โห เตะขาโอ้ยโอ้ยบ่ไหวแล้วอ้าวโยนพาแล้วอ้าว เฮ้ยบ่ยอมแพ้กับพี่กันแหละ สิธรรมดาที่พวดนะโอ้ยโอ้ยพี่เลี้ยงไทย เอาลองมึงซะแล้ว เอาผลก็ปรากฏว่าสมทรงเกียรติธรณีนะครับเนาะก็สามารถชนะน็อกโจเพรสเทียในยกที่5แก้มือได้สำเร็จนะครับเนาะ หลังจากครั้งแรกแพ้น็อก ไปแบบหน้ากังขา โอ้ย จะธรรมดาหรือก็ต้องขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับเนาะสวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ